คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
มากลับมากันอีกครั้งนะครับผมกับเกม Fishing God นะครับวันนี้เรามี point เริ่มต้นกันนะอยู่ที่ 1,500 point นะครับผมไปก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะ มาลุยกันเลยครับ ไปลุยไปที่10ก่อนเลยอุ้ยแมงกะพรุน โอเคขอสวยๆงามๆหน่อยเลยคลิปนี้ โอเคได้อยู่มาที่ว่า300โอเคมีเท่าไหร่ มาลุยต่อลุยต่อลุยต่อ ไม่เข้าว่ะ โอเคฟูเปเรเซอร์มาไหม ผมไม่เข้าอีกแล้ว เยอะลดลงเรื่อยๆเลย โอเคราชามาอยู่นะครับฟูเปเรเซอร์ขอก่อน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 โอ้ไม่ได้เว้ย โอเคช่างมันครับผมไม่เป็นไรอุ้ยเชี่ยราชามา 1,000 เลยเหรอเชี่ยตอนนี้อยู่ที่ 1,600 นะครับมา ลุยต่อลุยต่อลุยต่อ แต่ไม่ค่อยเพิ่มเท่าไหร่วะ คือไม่ได้ point คืนก็จริงอ่ะอุ้ยลาวอ่ะมังกรทองก็มาครับโอเคตอนนี้เพิ่มแล้วนะครับผม ไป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 อ่ะต่อดิอ่ะต่อดิ แต่ก็เริ่มเงียบแล้วเนี่ยไม่ดีมั้งแบบเนี้ย เชื่อใจผมอยากยิงเกิน10มากเลยนะแต่ว่าในห้องหนึ่งเนี่ย10แม่งคือเยอะสุดแล้วนะครับแต่ตอนนี้คือมันบวกไม่ค่อยต่อเนื่องแล้วว่ะ เหลือเท่าไหร่เนี่ยเหลือ800ด้วยโอเคได้ปืนฟรีมานะครับผมมาเดี๋ยวคงต้องใช้ปืนฟรีในการยิงคืนหน่อยแล้วกันนะครับ มาลุยกันเลยทุกคนได้กี่นัดได้มาที่80นัดโอเคไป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 เดี๋ยวยิงปืนซ้ำด้วยผมเผื่อได้อีกกระบอกมายิงต่อนะครับ เพราะถ้าเกิดได้อีกกระบอกไปยิงต่อเนี่ยจะดีมากเลย โอ้โหไม่ได้วะ แม่งเอ้ย โอเคปลาทองก็ไม่น่าได้นะครับ โอเคปูสว่านมาไหมอุ้ยปลาทองมาโอเคสวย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  ไม่เข้าวะ เชี่ยไม่เข้าแล้วเนี่ยตอนเนี้ย อันนี้คือบันไลจริงๆแล้วนะ มังกรทองก็ไม่มาอีกโอเคราชามาอุ้ยมังกรทองโอ้ได้พอยคืนอยู่ครับผมโอเคไม่เป็นไร เชื่อผมว่าวันนี้ผมบวกไม่ค่อยดีเลยว่ะผมอาจจะขอแค่เอาพอย 1,500 คืนก่อนดีกว่าวะทุกคนวันนี้น่าจะบวกไม่ค่อยได้นะครับ โอเคปลาวานมา500ครับผม อุ้ยปลาทองมาโอเคได้พอยคืนแล้วครับผมตอนนี้ก็กลับมาที่ 1,500 พอยได้เนาะก็อ่ะโอเคแล้วครับผมดูทรงวันนี้น่าจะบวกยากหน่อยนะก็อ่ะอย่างน้อยได้พอยคืนมาก็โอเคมากแล้วนะครับทุกคนในคลิปนี้ก็วันนี้ผมขอจบคลิปไปที่นี่ก่อนดีกว่าแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่นะทุกคนในคลิปหน้าแต่สำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย